สวัสดีครับขอทักทายมาจากประเทศเยอรมนีนะครับผมกำลังยืนอยู่หน้าทะเลสาบโบเดนเซนะครับซึ่งสวยงามมากเป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากอยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยพระวจนะหนังสือโรมันบทที่8ข้อ28พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นพระคัมภีร์ที่ผมประทับใจมากอันนึงในหลายๆตอนในพระคัมภีร์เพราะเป็นพระสัญญาของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าและในทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าจะทำงานอยู่เบื้องหลังฉากให้เกิดผลดีแก่ผู้ที่รักพระองค์ และผู้ที่อยู่อย่างทำตามพระประสงค์ของพระองค์ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่จริงๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ไม่ว่าเรื่องดีเรื่องร้ายมีคนด่าท่านดูถูกท่านหาเรื่องท่านแกล้งท่านขโมยไปจากท่านหรือคนนินทาท่านหรือมีอะไรที่มันดูดีหรือไม่ดี ในที่สุดพระเจ้าเอามารวมกันและพระเจ้าจะทำงานอยู่เบื้องหลังฉากให้เกิดผลดีที่สุด เพราะพี่น้องตัดสินใจอยู่2ประการ 1พี่น้องจะรักพระเจ้าสุดใจสุดกำลังสุดความคิด และพี่น้องเชื่อฟังพระเจ้าผู้ที่รักพระเจ้าคือผู้ที่แสวงหาพระเจ้าและแผ่นดินของพระองค์ก่อนผู้ที่รักพระวจนะอ่านพระคัมภีร์ฟังคำสอนและนำพระวจนะของพระเยซูคริสต์ไปปฏิบัติในชีวิตผู้ที่รักพระเจ้าคือผู้ที่ยินดีถวายแก่พระเจ้าถวายชีวิตกำลังถวายแรงงานรับใช้พระเจ้าเชื่อฟังพระมหาบัญชาของพระเยซูมีส่วนเกี่ยวข้องในการนำผู้คนมารับเชื่อสร้างสาวกสร้างคริสตจักรของพระองค์ถวายเกียรติแด่องค์พระเยซูคริสต์พี่น้องรักพระเจ้าด้วยใจด้วยปากและด้วยการกระทำของพี่น้องไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ไปรับใช้ ใช้เวลาอ่านพระคัมภีร์และ อยู่เพื่อขยายอาณาจักรของพระเจ้านอกจากนั้นยังไม่พอ พระคัมภีร์ตอนนี้โรมบทที่8ข้อ28เป็นพระสัญญาที่จะเกิดกับพี่น้องเมื่อพี่น้องเป็นผู้ดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้า ก็คือพี่น้องต้องพบให้ได้ว่าพระเจ้ามีพระประสงค์เจาะจงสำหรับพี่น้องอย่างไรพระประสงค์ของพระเจ้าต่อชีวิตของพี่น้องต่างกับของผม ของผมนี่พระเจ้าเรียกเป็นหมอผ่าตัดสมองเรียกเป็นศิษยาภิบาลและเป็นครูสอนพระคัมภีร์สำหรับพี่น้องบางคนที่ฟังคำสอนนี้พระเจ้าอาจจะให้ท่านเป็นครูสอนระวีกับเด็กบางคนอาจจะทำงานด้านคอมพิวเตอร์ด้านเครื่องเสียงด้านถ่ายภาพยนตร์หรือบางคนอาจจะเป็นผู้ที่ทำงานสนับสนุนสบอยู่เบื้องหลังช่วยคิดบัญชีช่วยแปลคำสอนช่วยพิมพ์คำสอนช่วยใส่คำสอนไปใน YouTube หรือว่าอาจจะช่วยยกกระเป๋าอะไรก็ตามที่พระเจ้าเรียกให้ท่านทำพระประสงค์ของพระเจ้าเกิดขึ้นเราค้นพบจุดประสงค์ของพระเจ้าโดยการที่เราค้นพบว่าเรามีเชฟอย่างไร SHAPE S ก็คือ spiritual gift ของประทานฝ่ายพระวิญญาณ H ก็คือ heart's passion คือความ เร้าใจในใจว่าชอบทำอะไรบางคนชอบดูแลเด็กบางคนชอบออกไปงานพันธกิจบางคนชอบทำกับข้าว A ก็คือ abilities ความสามารถฝ่ายโลกนี้บางคนเก่งเรื่องทำคอมพิวเตอร์บางคนเก่งเรื่องร้องเพลงบางคนเก่งเรื่องดนตรี P ก็คือ personality บุคลิก ของตัวคนนั้นต่างกันและ E คือ experience ประสบการณ์พระเจ้าให้5ประการนี้ให้เราแต่ละคนต่างกัน เรามีเชฟไม่เหมือนกันเราค้นพบและเราก็นำไปใช้เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าเชฟเนี่ยเป็นตัวกำหนดจุดประสงค์ที่พระเจ้าให้แก่เราชัดเจนอยากหนุนใจพี่น้องให้อยู่เพื่ออาณาจักรอยู่เพื่อจุดประสงค์ของพระเจ้าถ้าพี่น้องทำสองสิ่งนี้ได้นะครับคือรักพระเจ้าสุดใจเชื่อฟังพระมหาบัญชาและค้นพบให้ได้ว่า ฉันมีการทรงเรียกหรือมีจุดประสงค์ที่พระเจ้าเจาะจงให้กับฉันอย่างไรอย่าอยู่ไปวันๆเพื่อทำเงินซื้อบ้านมีความสุขไปเที่ยวไม่ใช่นะครับอย่าอยู่เพื่อเงินอย่าอยู่เพื่อ มีบ้านใหญ่ๆ อยู่เพื่อได้ไป vacation สิ่งเหล่านี้เป็นของนอกกายมันก็จะหมดไปวันหนึ่งไม่ได้ช่วยเราเลยในระยะยาวหรือใน นิรันดร์กาลแต่เมื่อพี่น้องรักพระเจ้าและอยู่เพื่อจุดประสงค์พระเจ้าพี่น้องจะมีรางวัลมากมายในสวรรค์แต่ในโลกใบนี้แน่นอนเราประสบปัญหาเราประสบพายุเราประสบคนที่ไม่รักเราแกล้งเราแต่ไม่มีใครจะหยุดเราได้เพราะว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าดีหรือเลวหรือร้าย หรือธรรมดาพระเจ้าจะมารวมกันและพระเจ้าจะทรงทำอยู่เบื้องหลังฉากให้กลายเป็นดีสำหรับชีวิตของเราได้แต่อย่าลืมนะครับรักพระเจ้าสุดใจและค้นพบจุดประสงค์ของพระเจ้าและทำตามจุดประสงค์นั้นและพี่น้องจะเห็นจริงๆว่าพระเจ้า ทรงทำการเบื้องหลังฉากให้แก่พี่น้องไม่ใช่ทุกคน มีประสบการณ์กับโรมบทที่8ข้อ28แต่ผมมีเพราะผมทั้งรักพระเจ้าและอยู่เพื่อจุดประสงค์พระเจ้าผมเชื่อว่าพี่น้องคริสเตียนไทย Lao และชนชาวเผ่าจะได้มีประสบการณ์กับโรมบทที่8ข้อ28นี้จริงๆพี่น้องจะสรรเสริญพระเจ้าชื่นชมยินดีและหนุนใจคนอื่นให้มาเชื่อพระเยซูนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ใส่ความรัก ที่มีต่อพระเจ้าและต่อคนรอบข้างเข้าไปในใจของพี่น้องและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยพี่น้องสำแดงให้พี่น้องเห็นว่าจุดประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของพี่น้องมีอะไรบ้าง และพี่น้องจะดำเนินตามจุดประสงค์นั้นอย่าอยู่ไปวันๆเพื่อตัวเองนะครับอยู่เพื่อพระเจ้า ผมขอประกาศด้วยความเชื่อว่าพี่น้องจะเป็นคนนั้นที่โรมบทที่8ข้อ28จะเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องจริงๆตลอดวันเวลาบนโลกนี้ในนามพระเยซู เอเมนพระเจ้าอวยพรครับ